โอ้ยหาทานมาท่านแล้ว
มี <laughs> แม่ค้ามาซื้อถ่านรอบดึกครับเร็ว
โอ้
เว้ย ที่กินเหล้าเร็วนัก
หาที่ไหนไม่ทันแล้วค่อยคิดแล้ว
นี่
จานเบาแต่มันโอเคไหมเนี่ย
<laughs> โอ้ยเอาหน้าเผาบ้านเจ้าได้แล้วกัน นี่รุ่นใหญ่ๆเนี่ยทุบแป๊บเดียวมันสุกแล้ว
แต่มีคนบอกว่าร้าน
เขย่าเขย่า
ดอกไม้อ่ะเขาบอกว่าทานเจ้าโอเค
ถ่านชาโค
เพราะว่า เออ เพราะว่าไอเอาไออะไรนะ
มัน
โอ้ยไอมันโบเบิร์ดเนี่ยก็เขาเอิญอย่าง มันไม่มอดเร็ว
มันไม่หมดเร็วมันกล้าถ่านมันกล้าด้วย
เออความหมายว่า
ถ่านมันช่างกล้าเขาเรียก
ทางกาม
นี่แม่ค้านะครับแม่ค้าปากตลาดนะครับ นะครับปากหมานนะครับ
ปากซอย
ปากซอย มาซื้อถ่าน
กระติกนี้เท่าไหร่คะ
กระติกนี้200จ้า คุ้มแน่นอน
กระติกนี้เท่าไหร่ไหม
ฮะกระติก
200
อย่ากระติกมาใกล้ฉัน
200ฮัลโหลฮัลโหลแค่นี้นะ
นะโถ
เช่นเบคอนในบอจ้า
ถ่านชาโค เออ
เช่นเบคอนเด้อค่ะเด้อ
200ถ่านนี่กระสอบใหญ่นะพิเศษนะเนี่ย
ทำไมดีจังวะ
ปกติมันกระสอบเล็กๆ 15 โล
46 คูณ 10 10 10 10 10 10 10 10
เอาใส่ไปให้เต็ม จะได้ดูด้วยว่าได้กี่กระสอบ แต่เป็นกระสอบตัวนี้ไซส์นี้ไม่มีนะครับเพราะว่ามันต้องเป็นไซส์เล็กกว่านี้
อ๋อ อันนี้ไซส์ใหญ่นะเนี่ย
นี่ไซส์ใหญ่นะครับ
น้องๆสอบป่านเลยนะเนี่ย
นี่
เนี่ย
กระสอบไอ้นั่นอาหารหมู จริงๆมันต้องเป็นกระสอบเล็กกว่านี้ 15 โล
ถ้า
เขาจะชั่งขายเยอะเขาจะชั่งขาย15
มัน
โล15 โล15 โล200ที่เนี่ย
มันเบาแต่มันโอเคใช่ไหม
ใช่เบาแต่มันได้เยอะนะ15 โลได้เยอะมาก
เออประเด็นคือมันเบาแต่ว่ามัน
บอกให้ แต่มันกล้าด้วยแล้วไม่มีขี้เถ้า
เดี๋ยวต้องไปดูว่าอันนี้คือความเบาอ่ะมันเบาชิบหายไปปวกแต่ว่าพรุ่งนี้ต้องไปดูประสิทธิภาพใช่ไหม
โอ้โหเขาเผามาไม่รู้กี่รุ่นแล้วไอ้โน่ก็เคยไปเผาแล้ว
เออ
โน่มันเคยไปนั่นแล้ว
โน่เผาแล้วก็คือไอ้ร้านต้นไม้เขาบอกว่าเฮ้ยมันดีว่ะ เขาบอกว่าไอ้ที่ไอ้
อร่อยไหม
ผมบริกินทาน
โอ้นี่ถ้ากระสอบปกติที่ใช้15 โลนะครับมันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ มันได้ประมาณ3กระสอบเลยนะแต่นี่กระสอบบิ๊กกระสอบ
อันนี้ นี่
อาหารหมู
ก็คือ
กระสอบนี้ขายขาดทุนไปหาผม
เขาบอกทานนะได้ดีจังเลยเขาบอกว่ากล้าจังเลยอ่ะ
ช่างกล้า
เออกล้าจัง
เอาไปเลย
คือบอกว่ามันดีนะเขาบอกจะเอาทำไมเอามันเต็มถัง <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องลบคลิปเอามันเต็มถังเทเทเท ไม่ต้องตัดต่อ <laughs> เท่าไหร่นะ20รักนะจุ๊บจุ๊บ ขอให้ทุกคนเป็นพยาน <laughs> พยาน20เอาจ่าย20 20
พยาน ยังเหลืออีกเยอะนะถ้าเป็นกระสอบ
ไอ้100ไปเลยมา
200อันนี้เฮงๆขายอีก100
100เดียวสวัสดีค่ะ
ไม่ได้ทำง่ายๆนะ
หนูมี100เดียว
พรุ่งเราค่อยเซ็นไว้ก่อน
เจนรักนะจุ๊บจุ๊บโอ้โห
ไปนี่มันเกินกระสอบนั้นแล้ว
ไม่ยอมอ่ะ
ไปเอายกไม่ขึ้นนะ
ไม่ยอม
นั่นเกิน15 โลไหมอ่ะ เกินไหม
เกินอยู่
เกินอยู่แล้วเออนั่นแหละให้พิเศษไป คนอื่นอย่าเอาเป็นแบบอย่างนะครับ <laughs> อันนี้ไม่ครับยังเหลืออีกเยอะนะครับ ถ้าเป็นกระสอบแบบที่เขาขายกันอยู่นะครับเอาตาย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 ไปทางนู้น
สวัสดีค่ะ 100เดียวเลย
200เดี๋ยวหักบัญชีนี่ครับ
เซ็น
มาซื้อ
สวัสดีค่ะ
ถ่าน ยังเหลืออีกเยอะนะ ถ้าเป็นกระสอบ นี่ดูแล้วมันเหมือนได้น้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกระสอบที่เขาใช้บรรจุ ขายเนี่ยนะครับ ผมว่าได้ประมาณ3กระสอบกว่าๆนะครับเฉพาะไอ้ไม้ อันนี้เตาเดียวนะ อีกเตาหนึ่งผมเอาขึ้นไปนู่นแล้ว ครับเห็นไหมรอบดึกก็ยังได้ขายของ <laughs> โอเค เฮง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  วันนี้ขายได้4กระสอบแล้วนะครับ4กระสอบก็มีคนมาพี่น้อง FC มาเอาคนหนึ่งที่สนามหลวง2แล้วก็มีเพื่อนบ้านมาเอา แล้วก็มีป้านาที่อยู่ขายของอยู่หน้าบ้านหน้าค่ายนะครับ มารับไป ยังเหลืออีกเยอะนะครับ เนี่ย ผมว่าน่าจะได้3กระสอบเต็มๆหรือว่ากว่าด้วยนะครับ มองดูเหมือนน้อย แต่ถ้าเป็นกระสอบที่ อย่างที่ผมบอกนะครับ กระสอบที่เขาบรรจุถ่านขายกันน่ะ มันจะเล็กกว่านี้ มันจะเรียวกว่านี้นะครับ ก็จะได้ประมาณ3กระสอบ โอเคนะครับ